สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นเป็นนายหน้าอสังหา แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง พี่ก้อยมีข่าวดีมาฝากทุกๆคนจะมี Bootcamp for Beginner การเริ่มต้นเป็นนายหน้าอสังหาแบบมืออาชีพ ในวันนั้นนะคะ วันที่ 15 มิถุนายน เราจะได้พบกับการเรียนรู้การเป็นนายหน้าอสังหา ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนกระทั่งถึงสามารถที่จะเป็นนายหน้าอสังหาได้ แล้วก็สร้างรายได้ได้เลย มีการวิเคราะห์ราคา แล้วก็มีเวิร์กช็อปต่างๆ คนที่มาในวันนั้นอย่าลืมนำทรัพย์ที่เรามีอยู่ในมือนะคะ มาให้พี่ก้อยวิเคราะห์ทรัพย์วิเคราะห์ราคาให้ คลาสนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเป็นนายหน้าอสังหา หรือว่าคนที่เป็นนายหน้าอสังหาอยู่แล้ว อยากที่จะ upskill up level ขึ้นมา นอกไปจากนั้นนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษที่จะมอบให้ก็คือเป็นคู่มือ e-book คิดแบบพรีเมียมเอเจนต์จะมี framework ในการทำงาน 4 ขั้นตอนของพี่ก้อยได้กลั่นกรอง และก็ทำลงมาเป็นอีบุ๊กให้เราสามารถทบทวนได้เลย นอกจากการเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นนายหน้าอสังหา เรายังมีการทำการตลาดยังไงให้ถึงกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงทำ personal branding แบบที่พี่ก้อยทำ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok หรือเบื้องหลังการทำ YouTube เป็นคอร์สออนไลน์ที่พี่ก้อยตั้งใจที่จะมอบให้เป็นพิเศษสำหรับคนที่มาในวันนั้น ปกติราคาใน Bootcamp แต่ละครั้งที่มาเจอพี่ก้อยนะคะ ราคา 39,900 บาท พิเศษสุดๆ แค่ 3,990 บาท แต่ถ้ามาแพ็คคู่ พี่ก้อยมอบราคาพิเศษให้อีกนะคะ ก็คือ 2 คน 6,000 บาทเท่านั้น อย่าลืมทักมาที่ Line @My Property Pro รับรองว่าเข้มข้นมันแน่นอนค่ะแล้วเรามาเจอกันค่ะ